ตอนที่ สิบเอ็ด การเตรียมตัวก่อนออกเดินทาง เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาทางหน้าต่างพังๆของอาคารเก่านายเอกตื่น ก่อนใครเขาลุกขึ้น ตรวจสอบเสบียงที่เหลืออยู่มีทั้งอาหารแห้งน้ำดื่มยาและของที่จำเป็นต่อการเดินทาง ระบบ ภารกิจหลัก เตรียมเสบียงเพื่อการเดินทางสู่ตึกวิจัย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นายเอกถอนหายใจ สามวันเราต้องมีของพอสำหรับทุกคน ค้อนและประแจการจัดการเสบียง พระเอกเดินออกมาจากอีกห้องสวมเสื้อเกราะหนังที่เขาเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อคืนใบหน้าเขาจริงจังเหมือนเคย เสบียงพอไหม ไม่พอ นายเอกตอบตามตรง แต่ฉันจะใช้แต้มซื้อเพิ่ม ระบบ แต้มคงเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต้ม นายเอกเลือกซื้ออาหารกระป๋องน้ำสะอาดและเครื่องมือเล็กน้อยก่อนปิดหน้าต่างระบบ เหลือพอสำหรับเส้นทางสามวันแล้ว เขายิ้มบางๆ ดาบไขว้ฝึกฝีมือ ในช่วงบ่ายหลินฟงอาสาสอนเด็กหญิงใช้มีดสั้นแม้มือเธอจะสั่นแต่ก็ตั้งใจเรียนรู้ ฟังนะถ้ามีซอมบี้เข้ามาใกล้เกินไปอย่ากลัวใช้แรงแทงตรงที่หัวแค่จังหวะเดียว พระเอกมองภาพนั้นแล้วพึมพำเด็กต้องโตเร็วเกินไปในโลกแบบนี้ นายเอกได้ยินเขาจึงจับมือพระเอกแน่นขึ้น เพราะงั้นเราถึงต้องปกป้องเธอ สัญลักษณ์คืนเดือนมืดแผนการเดินทาง กลางคืนทุกคนนั่งล้อมกองไฟอีกครั้ง พระเอกหยิบแผนที่เก่าๆออกมาคลี่ลงบนพื้น เราจะเดินทางตามเส้นทางนี้ผ่านซากเมืองด้านทิศเหนือแล้ว เลี่ยงไปทางป่ารกร้าง เขาใช้นิ้วชี้ลากเส้นไปตามแผนที่ เสี่ยงเจอซอมบี้น้อยกว่า หลินฟงขมวดคิ้ว แต่ป่านั้นขึ้นชื่อเรื่องสัตว์กลายพันธุ์ ซอมบี้หรือสัตว์ฉันเลือกสัตว์ พระเอกพูดหนักแน่น อย่างน้อยมันยังมีชีวิต เปลวไฟจุดเริ่มต้นใหม่ ก่อนเข้านอนนายเอกยืนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเขากระซิบเบาๆ ไม่ว่าจะเจออะไรฉันจะไม่ยอมเสียเธอไป พระเอกเดินเข้ามากอดเขาจากด้านหลังเสียงทุ้มกระซิบข้างหู ฉันก็เหมือนกัน คืนแห่งคำสัญญาจบลงทิ้งไว้เพียงความมุ่งมั่นสำหรับวันรุ่งขึ้น จบตอนที่ สิบเอ็ด ตอนที่ สิบสอง ก้าวแรกสู่การเดินทาง รุ่งอรุณวันใหม่มาเยือนเสียงลมพัดผ่านซากตึกที่แตกหักคล้ายเสียงโหยหวนของโลกที่ตายไปแล้ว นายเอกสะพายกระเป๋าเป้ที่บรรจุอาหารและยารักษาเขาเช็คระบบเป็นครั้งสุดท้าย ระบบ เสบียงเพียงพอสำหรับสามวันภารกิจยังดำเนินอยู่ พระเอกเดินนำหน้ามือกำแน่นอยู่บนดาบที่เขาพกติดตัวเสมอหลินฟงตาม หลังส่วนเด็กหญิงเล็กๆกุมมือนายเอกแน่นไม่ยอมปล่อย ทิวทัศน์ของเมืองยามค่ำเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเงียบ กลุ่มเล็กๆก้าวออกจากอาคารร้างทิ้งที่พักชั่วคราวไว้ข้าง หลังความเงียบงันของเมืองทำให้ทุกย่างก้าวฟังดูดังผิดปกติ รู้สึกเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในสุสาน หลินฟงพึมพำ นายเอกพยายามปลอบเด็กหญิง ไม่เป็นไรนะพวกพี่จะคอยปกป้องหนูเอง ดับไขว้การปะทะครั้งแรก หลังจากเดินได้ครึ่งวันกลิ่นเหม็นคละคลุ้งลอยมาพระเอกชะงักก่อนตะโกนเบาๆ เตรียมตัว จากเงาซากรถพังๆซอมบี้หลายตัวโซซัสโซเซออกมาตาแดงก่ำและกรงเล็บยาวผิดปกติ ระบบ ตรวจพบซอมบี้ระดับกลาง สามตัว ให้ตายสิ หลินฟงสดเขาชักมีดออกมา พระเอกพุ่งเข้าไปก่อนทุกการเคลื่อนไหวเฉียบคมเขาฟันซอมบี้ตัวหนึ่งจนหัวขาด ในทีเดียว นายเอกรีบผลักเด็กหญิงไปหลบข้างกำแพงก่อนจะหยิบปืนพกขึ้นยิงคุ้มกัน เสียงกระสุนและเสียงคำรามของซอมบี้ดังสะท้อนก้องไปทั่ว สัญลักษณ์การชนกันจบการต่อสู้ หลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีซอมบี้ทั้งสามก็ล้มลงกับพื้นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง ระบบ ซอมบี้ระดับกลางถูกกำจัดได้รับแต้ม แปดพันเจ็ดร้อย นายเอกเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากโชคดีที่มีแค่สามตัว พระเอกหันมากอดเขาสั้นๆแม้จะมีเลือดเปื้อนเต็มตัวต่อไปเธอต้องอยู่ใกล้ฉันอย่าแยกตัวออกไป นายเอกยิ้มอ่อนๆอืมฉันสัญญา สัญลักษณ์คืนเดือนมืดเงาที่เฝ้าสังเกต ขณะพวกเขาเตรียมเดินทางต่อไม่ไกลออกไปที่ซากตึกสูงเงาร่างบางคนยืนมองพวกเขาอยู่เงียบๆเสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมา น่าสนใจจริงระบบงั้นเหรอ สายตาของคนลึกลับจับจ้องไปที่พระเอกและนายเอกเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง จบตอนที่สิบสอง